แม่พอไปเรียนคือบอกพ่อไปถอดโลดคือบอกพ่อไปถอดโลดแบบนี้ไปนี่ผู้ใดกล้าเห็นพ่อเขาถอด
พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง มาเบิงดูมาเบิงหมอลำเพิ่นเล่นสงกรานต์เพิ่นพากันม่วนคักแท้เนาะหลังจากเต้ยลาแล้วพากันลงมาจากเวทีหน้าขาวพะวอกแพกแวกเปียกหมดหยอดแมดแยดจักไผเป็นไผเนาะค่ะเบิ่งแทบจะบ่ออกเลยได้ว่าไผเป็นไผนี่พากันเล่นคักเล่นแน่เนาะค่ะนานๆที่เฮาสิได้มีโอกาสเล่นสงกรานต์เนาะไผๆก็กดดันมาสองปีสามปีแล้วบ่มีโอกาสได้เล่นเพราะฉะนั้นมื้อนี้ทุกคนก็เต็มที่ขอให้สนุกสนานนะคะ ชุ่มฉ่ำหัวใจร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแล้วก็อยู่กับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงให้แองก็ม่วนๆแบบนี้ตลอดไปเด้อค่ะอันนี้อวยพรให้สุขูสุขคนของสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้อยู่เย็นเป็นสุขเนาะค่ะจาก FC คุณครูแมวเหมียวนะคะ
ฮะ
เบิ่งภาพบรรยากาศแล้วก็เป็นตาม่วนนำเพิ่นเนาะค่ะก็เลยอ่าเอามาเว้ามาโซสู่กันฟังเพราะว่าหลายๆคนก็
บ่รอดแล้ว บ่รอดแล้ว
มันขาดโอกาสการเล่นน้ำมาโดนแล้วเนาะเก็บกดแล้วเว้าง่ายๆเนาะค่ะปีนี้ก็มีโอกาสได้เล่นสงกรานต์กับทุกคนก็เต็มที่แต่ก็อย่าลืมเด้อค่ะเพราะว่าอากาศมันร้อนแรง นะ
ไม่รู้ใคร
อากาศมันร้อนเฮ็ดให้เฮาเป็นไข้เป็นไอได้ง่ายแล้วก็ทางคณะสาวน้อยเพิ่นก็ยังไง
อันนี้ใครอันนี้น้องอะไร
จังไดล่ะก็คือนอน
น้องอะไรก่อนน้องอะไรเนี่ย
เนาะนอน พักผ่อนบ่เพียงพอจังไดก็อย่าลืมเด้อค่ะอย่าลืมดูแลเจ้าของเด้อ FC เป็นห่วงจ้าอ่ะม่วนๆนำกันจ้าสุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ
เอาลิงหน่อยไปใส่กุบทะลงมา พุงอิง
มันก็ไม่รอดแล้ว อะไรครับ
พุงอิงไปใส่นี่
แค่นี้ไปใส่บุ
พุ่น เต็มเต็ม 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 จ้าสวัสดีปีใหม่จ้าสวัสดีปีใหม่จ้า ปันปันสนุกไหมลูก <laughs> นางไปไหน อุ้งอิงไปไหน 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 แม่ติ๋ม อุ้งอิงไปใส่ เอา
เอาอยู่ทั้งหัน
บ่หนา เดี๋ยวพอน้ำหาอยู่ห้าแดกดักเดี๋ยวสัมผัสสดก่อนคุณไปตกคุณไปตกคุณไปตกอะไรมาครับนี่ ทำไม ทำไมทำไมคุณแก่เร็วขนาดนั้น
แด่น้อย เอาลงถอดเลยได้เนี่ย นี่เบิดสุเส้นเลยผมขาวอากลาก่
แม เบิ่งกันเด้อซอยกันเด้อเบิ่งแย่งกันเด้อ
รอดค่ะข้างในก็บ่รอด
เบิ่งแย่งกันเด้อ
เอาแป้งมา
เขาลุยไปหน่อยสิ
องค์หญิงองค์หญิงไปเอาแม่มา
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
เออเออเออ มามาขอหน่อย อ่ะสวัสดีปีใหม่ด้วยแม่เด้ออยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยเด้อจ้ะโอ้ย อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้ง
ปั๊บแป้งแม่ได้ละ
เดี๋ยวเฮ้ย
เอาให้ดีๆนะ
ลาเอาแป้งมาเล่นแม่จะท้าแป้งเร็ว โอ้ยอย่าบีบใจหลายๆอ้าว
อย่าเสียดออก เออ
ได้เซ็ตออกเป็นปะได้ ได้